ตู้เชื่อมของ BKK นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่จากทางร้านเรา รุ่นนี้เป็นระบบไฟ เอ็ม เอ็ม เอ ห้าร้อย นะครับ เหลือ ห้าร้อย แอมป์ มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานได้ถึง สาม ปุ่มปรับ ช่วยให้การเชื่อมง่ายดายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ และมีจอดิจิตอลในการบอกค่าสถานะถึง สอง จอนะครับผม กับตัวนี้อุปกรณ์การใช้งานก็มีให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเชื่อมขนาดยาวพร้อมสายดิน หน้ากาก แปรงเคาะ ถุงมือ คู่มือการใช้งานพร้อมบัตรรับประกันนะครับผม ส่วนราคาเปิดตัวสินค้าทางร้านเรานะครับ ตัวนี้ทางร้านเราจะคิดเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไม่มีบวกเพิ่ม รวมค่าจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้าน และค่าบริการเก็บปลายทางนะครับ ถ้าสนใจสินค้าไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะครับ ของพัสดุไปถึงหน้าบ้านค่อยชำระเงินนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่รายละเอียดตัวตู้เชื่อมกันเลยนะครับ กับรุ่นนี้ เป็นรุ่น สาม ปุ่มปรับนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นต่อสายเชื่อมนะครับ ส่วนด้านบนนะครับผม เป็นระบบ Arc Force Current และ Hot Start นะครับ การใช้งานก็คือ Current ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งไฟนะครับผม คู่กับสถานะจอนี้นะครับ ปรับกระแสไฟตามความต้องการของคุณพี่ช่างนะครับ ตู้ตัวนี้ก็เชื่อมได้ตั้งแต่ สองจุดหก สามจุดสอง สี่ มิลนะครับผม และเชื่อมสแตนเลสได้ ถ้าเราใช้ลวดเชื่อมสแตนเลสนะครับ ส่วนระบบ Arc Force นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ เทคโนโลยีใหม่นะครับผม ให้ไฟคงที่และสมดุลนะครับ เวลาการใช้งานเราก็ปรับให้ balance กันนะครับเนี่ยเราจะใช้ไฟอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า เราก็จะปรับให้ใกล้เคียงกันนะครับผม จะทำให้การเชื่อมออกมาง่ายง่ายดายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผม กระแสไฟออกเต็มอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับผม ส่วน Hot Start นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มกระแสไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องจะทำงานเพิ่มไป สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเรา arc นะครับ ใช้สำหรับลวดใหญ่นะครับผม นะฮะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ลวดบางนะครับ สมมุติถ้าคุณลูกค้าจะเชื่อมลวดบางหรือลวด สอง มิลนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเปิดนะครับผม มันจะเป็นตัวเพิ่มกระแสไฟนะครับ แต่ถ้าเราใช้ลวด สามจุดสอง หรือว่า สี่ มิล เราก็เปิดขึ้นมานะครับ ให้มันระดับใกล้เคียงกันนะครับผม เดี๋ยวเราดูโดยรอบๆตัวตู้เชื่อมนะครับ ของ BKK นะครับ ตู้ตัวนี้เป็นไซส์ขนาดใหญ่นะครับผม บอร์ดใหญ่เลยนะครับ ทั้งแผงวงจร ทั้ง capa ทั้งไดโอดนะครับผม กันกระแทกมีให้สี่มุมพร้อมหูจับ ด้านหลังจะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับผม เนี่ยนะฮะ เป็นไซส์ขนาดใหญ่ และตู้ตัวนี้มีระบบ safety ให้ถึงสองชั้นนะครับ เป็นตู้รุ่นใหม่ ก็คือจะมีระบบสำรองไฟนะครับ ผมลองปิดสวิตช์นะครับ ประมาณ ห้า วินาทีเครื่องถึงหยุดทำงานนะครับ ป้องกันไฟช็อต ไฟตก ไฟกระชาก และตัวเครื่องของเขาสวิตช์ที่ให้มาจะเป็นเบรกเกอร์นะครับ นะครับผม เกิดเหตุฉุกเฉินก็จะตัดให้อัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มนะครับในราคานี้ เดี๋ยวเราจะลองรีวิวทดสอบตู้เชื่อม BKK นะครับ กับสายยาวโดยการเชื่อมลวด สี่ มิลนะครับผม ใช้สายยาวนะครับ ถึงคนเชื่อมนะครับผม ลวดของยาวาต้านะครับ อันนี้เราใช้ลวด สี่ มิลจริงๆนะครับผม เดี๋ยวตอนจบเราจะเอาเวอร์เนียวัดให้ดูเลยนะครับ กระแสไฟแรงและคงที่มากเลยนะครับ ลากกันยาวๆเลยสุดขอบเหล็กเลยครับช่าง เดี๋ยวลองดูรอยเชื่อมนะครับ ครับผมเชื่อมติดนะครับ อ่าลวดที่ใช้เป็นสี่มิลนะครับผมไม่ใช่ สามจุดสอง นะครับ เดี๋ยวจะลองวัดให้ดูนะครับผม หน้าจอพลิกมาก่อนนะครับ นะครับผม สามจุดเก้าแปด หรือว่าสี่มิลนะครับหางไปสองเสี้ยวนะครับผมเดี๋ยวสี่แล้วครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวเราดูของแถมในชุดนะครับตู้ตัวนี้ ก็จะมีสายเชื่อมแถมไม่พร้อมนะครับสายเชื่อมของเรายาวให้ถึงสิบเมตรนะครับส่วนคีมจับออกเราจะให้เป็นหัวเซรามิกตัวทนอย่างดีเลยนะครับข้างในเป็นทองแดงแท้คุณลูกค้าใช้ได้นานๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวคีมจะเสียนะ ส่วนสายดินนะครับผมเรายาวให้ถึงสามเมตรเลยนะครับทำมาตอบโจทย์การใช้งานนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่มและก็จะใส่สำเร็จรูปให้เรียบร้อยเลยนะครับสายเป็นขนาดสามสิบห้า square มิลสีส้มนะครับตัวหนาอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีหน้ากากเชื่อมแปลงคอให้อันหนึ่งนะครับคู่มือการใช้งานพร้อมบัตรรับประกัน แล้วก็จะมีถุงมือในการเชื่อมให้คู่หนึ่งเลยนะครับเรียกได้ว่าของแถมครบเลยนะครับ โอเคครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับชุดนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ